Network ที่ดังมาแรงตอนนี้นะคะ For Best Property ชื่อเต็มนะคะ เป็นบริษัทเก่าแก่มีแบรนด์ที่คนรู้จักมา 32 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คน เก่าแก่เนี่ยจะรู้จักและมีผลลัพธ์ที่ดี ประธานของบริษัทก็คือนายแพทย์สมศักดิ์มุนีพีรกุลเนี่ย เป็นนายกสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มา 7 สมัย 14 ปีนะคะ ก็การันตีได้ว่า เป็นบุคคลที่ในวงการนี่เชื่อถือ นะว่า เป็น บุคคลที่เชื่อถือได้ เป็น บุคคลที่ควรแก่การยกย่อง แล้วก็ให้เป็น ผู้นำนะคะ นอกจากที่ดำรงตำแหน่งมา 7 สมัยแล้วทางบริษัทเองเนี่ยเขาก็ยังได้รับรางวัลนะคะ ประกาศเกียรติคุณเป็นบริษัทโบรกเกอร์ดีเด่น จากในประเทศ Dot Property นะคะ และก็ได้รางวัลจาก อังกฤษ Award จากอังกฤษในรางวัล Real Estate The Best Real Estate Agency นะคะ และก็จากอเมริกาในรางวัล Luxury Home Luxury Resident Property นะคะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็สามารถการันตีได้ทำให้คนก็เลยอยากมาทำงาน เพราะจะได้แบรนด์ดัง สังกัดแบรนด์ดังนะคะ รางวัลขนาดนี้ 3 รางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ก็การันตีผลลัพธ์ได้ เพราะฉะนั้น คนถึงอยากมาทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปที่ EP 2 นะคะ ว่า มาทำงานเป็นเครือข่าย fna แล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ